มาหาปลาพี่น้อง ปลาขอนปลาขอน เอาหลายเติบอยู่
พอลกไป200-300นะ
เหลือเท่านี้
นี่ไว้เดียว
แป๊บเดียว ไปลินมันก่อน
ต้องอ่านพ่อบ่น้ำมันตี
ตามภาษาบ้านนอกบ้านนา ภาษาบ้านนอกบ้านนา ข้างหนึ่งข้างหนึ่งโอ้ สามสิมี
จะบ่ยิ้มไปเลยเลยอยู่กับเราหัน จะยิ้มไปเลยจะมีสติเลยอยู่กับเรา
เห็นเบิดเห็นเบิดโอ้นี่อาหารการกิน
แสบหัวเนาะ
ปีหน้ามันก็ฟ้องมาอีกได้ว่าเฮาเคยเจอกันอยู่หม่องนี่ ปีนี้ไปแล้วผู้หนึงเพราะว่า
ไผอยู่ดีมีแห้งแต่ละอยู่แต่ก็ว่าติ
แจ่วปลาแดกปะ
ทายละหมอ
เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ
สิกินให้เบิ่ง
เข้มมือ
ว่ากินเป็นตะมวนเนาะยังปิ่งปลา
จานมือเหรอ ดูจานต่าง
ใช่เออ
ไปอีก
โอ้ โอ้ยบ่าวสุขุมาแหงหนักหน่วงหามเงาตาจนบ่เห็น อันนี้บ่าวเขมร
ปลาผุด
โอ้ยอันนี้จะเป็นมาแต่ไสว่าบ่เห็นทางข้าง
เดียสีเหลาอีกแล้ว ยิ้มไปเด้อบักแดงมึงอย่าสิอวยหนานี้
กูบ่อยากว่ามาแต่ทางน้องบัดเปียน้องง่านะกัน
เอากินเผาไปไว้ลูก
ครับ
เอากินเผาไปลูก
แสบนัวเนาะ ถ้าเกี่ยวเขาเมื่อไหร่มันเหยียบคอเนาะอ่ะสองคน
ยังแสบๆเนาะ
สิแตกอยู่เบิดมือ เปิ้นมึงยำแดวมึงยิ้มไปกูบอกมึงจะ
มาปูสินี้
จีพายวรใจเขาว่า